อุ๊บ อืม ร้อนเหรอลูก เอามาอยู่กับแม่นี่มา ร้อนก็มาอยู่กับแม่ไม่เป็นไรหรอกมา เออ ร้อนแล้วค่ะ เฮงมานี่ เดี๋ยวเราจะหันกล้องมาทางนี้นะ เราจะให้เฮงดู อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง คะแนนเพ่งเนี่ย คะแนนคะแนนเพ่งอย่ามาต่ำกล้องหรอลูก อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเดี๋ยว คะแนนเพ่งอย่ามาต่ำกล้อง อ่ะ มานั่งลงมานั่งลงไม่ไม่ยอมใหม่ มานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆแม่ นะมามาเออมา อ่ะนั่งมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้นั่งลงอ่ะเห็นไหม คุณนายเฮงไฮโซนี่คุณนายเฮงไฮโซคือตัวนี้นะ เฮงไฮโซคอนโดร้อยล้านเฮงไฮโซคอนโดร้อยล้าน จุ๊บเหม่งหน่อยอืม ขอกินหน่อย ขอกินกินจมูกมันก่อนไหนกินจมูกมัน หยอก ความถนัดของแม่คือหยอกหมา หยอกหยอกหยอกหมา ไม่มีอะไรนะหยอกหมา ขอถอดรองเท้าก่อนได้ไหม นอนตรงนี้เอาตั้มตั้ม ชอบผม ชอบคุณนายเหตุ ชีวิตที่เขาเรียกอะไร อยู่กับธรรมชาตินะคะ ไกวเปเอ้าอันนี้มันคือที่ไกวเปไหมเอ้าดึงไกวเป จึง โอ้ยขอบคุณค่ะมาไกวเปให้แม่เหรอ ไกวเปให้แม่เหรอ <laughs> เฮ้ยไม่เห็นอืมอืมอืม สวัสดีค่ะท่านนะคะ ไกวเปให้แม่ไกวเปให้แม่ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ฝั่งโน้นอีกตัวหนึ่งคุณนายหมีก็อยู่ฝั่งโน้น มุมพักผ่อน โอ้ ขอบคุณสิบดวงตานะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ดูหน่อยให้หนูหน่อยอ่ะนั่งก่อนขึ้นมานั่งเปกับแม่ไหมขึ้นไม่ขึ้น ใครเข้ามาแล้วเข้ามากด love กดไลค์ให้หนูหน่อยค่ะ ขึ้นมานั่งเปกับแม่ไหมมาลุกก่อนลุก ลุกลุกก่อนลุกไหมลุกไหมเออลุกอ่ะลุกมาลุกมา ขึ้นได้ไหม อ่ะหนึ่งสอง เอ้ามันมีหมาอิจฉาอยู่ตัวหนึ่งหนึ่งสองอึ๊บตึม สิตกเปทั้งคนทั้งหมดอึ๊บตึมอ่าโอเค ดูทุกคนเราอยากจะเห็นอู้ยอีตังมันอิจฉาหนักมาก มันก็มีหมาอิจฉาอยู่ตัวหนึ่งนะลูก อุ้ยมีหมาอิจฉาด้วยมียอมอย่ามาแล่นตามกล้องเด้อต่างเด้อ มันมีหมาอิจฉาอยู่หนึ่งตัวพอเห็นพอเห็นเฮงขึ้นนอนเปกับแม่แค่นั้นแหละ แต่กล้องมันอยู่ตรงนั้นไง กล้องมันอยู่ตรงนั้นถ้าเอากล้องเลื่อนเข้ามาจะจะจะสลับกล้องให้เห็นเลยนะว่ามันมีหมาตัวนึงอยู่ตรงนั้น เฮงก็กลัวมันอิจฉา เฮงก็กลัวมันกัดเหรอหนูมันลุกขึ้นมาแล้วแต่เราแต่ละแต่เราล่ามเชือกมันสั้นกว่าพาเฮงนะ มันก็เลยมามันก็เลยมาไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะสลับกล้องให้เห็นจังเลยมันลุก หมามันก็อิจฉากันนะ มันก็เหมือนคนนั่นแหละ คนก็มีอิจฉากันหมามันก็อิจฉากันด้วย หมาตัวหนึ่งพอมันเห็นเรา มาคอเคกับหมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บ มันทำหน้าทำตา แล้วมันก็จะกัดเนี่ย ตัวนี้พุนไปหมดเลย ตัวนี้พุนไปหมดเลยโดนแต่มันกัด เหรอคะ หนูชอบไหมชอบค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สิบ อ่า นับก่อนนับก่อนนับก่อน ใครขี้ฉามึง ใครขี้ฉามึงอีตังอีตังไม่ฉามึง ตัง <laughs> ตังตังจะทำอะไรเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายคลิปตังก่อนตังจะทำอะไร ตังดู <laughs> อิสาอย่างแห้งเลยเห็นอีกเห็นเอาแห้งขึ้นเป <laughs> กล้องมันอยู่ตรงโน้นเลยไปสลับกล้องให้เห็นไม่ได้ มีหมาตัวนึง อิจฉาเพื่อนแรงมาก <laughs> บอกสิฉันสวยกว่านะตังนะฉันก็ต้องแบบแม่ก็ต้องแบบอุ้มฉันเพราะฉันสวยกว่าเธอเยอะ มึงสวยกว่ามันเหรอมั่นใจเหรอ บอกสิฉันสวยกว่าเธอเยอะนะตังนะ แม่ก็เลยต้องอุ้มฉันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮงแม่จะ เฮงนอนรอตรงเปได้ไหมแม่จะไปเอากล้องมาใกล้ๆและสลับให้เห็นตัง สลับให้เห็นจะสลับให้เห็นมีตัง ว่ามีตังตอนนี้แบบมันลุกยืนละ มันลุกยืนแล้วมันอยากเตรียมตัวอยากจะเข้ามาหาเฮงละ ไงลูก ตังเอายังไงตังเอายังไงคะ ตังเอายังไงคะ ไม่พอใจไว้ เอาแล้วมันมันเดินมันเดินมันเดินอ้อมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินอ้อมมาแล้ว เฮงก็หูหลูบกลัวมันละ เฮงกลัวมันทำไม เชือกมันสั้นมันไม่ถึงเราเนี่ยสายตา ไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวมันเฮงกลัวมันทำไม เฮงไม่ต้องกลัวมันเชือกมันสั้นกว่ามันไม่ถึงเรามันไม่ถึงเฮงฉะนั้นเฮงไม่ต้องกลัวมันนะ หนูไม่ต้องกลัวมันหนูไม่ต้องกลัวมันไม่ให้กลัวมันลูกไม่ต้องกลัวด้วย อยากให้เห็นจังเลยดีแต่ว่าเฮงไม่มีเห็บไม่มีหมัดนะ หมาเราไม่มีอยู่แล้วแต่หมาดำเนาะ เฮงไม่ต้องกลัวเฮงกลัวอะไร เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่จะไปเอา <laughs> ขอบคุณสิบดวงตาใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้หน่อยเด้อใครเฮงไม่ได้เป็นชับเป็นชับให้หนูเฮงหน่อยค่ะหนูเฮงอยากให้เห็นว่าตอนนี้มันมีมันมีหนูตังอิจฉาหนูอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปสลับกล้องให้เห็นหนูตังเฮงนอนคอยตรงนี้ได้ไหม คอยได้ไหม คอยได้ไหมคะ เฮงคอยได้ไหมเฮงคอยได้ไหม เฮงคอยได้ไหมแม่ถามว่าเฮงคอยได้ไหม เฮงคอยได้ไหมคะแม่จะไปสลับกล้อง <laughs> แม่จะไปสลับกล้องให้เห็น ให้เห็นหมาตัวนั้นอะที่มันจ้องเฮงอยู่อะมันจ้องเฮงตาไม่กระพริบเลยนะ เดี๋ยวหนูมันจะมาแล้ว <laughs> โอ้เชือกเธอไม่ถึงมันมาแล้ว ทุกคนมันมาแล้ว อย่าเห่าเด้อ แม่ขอถ่ายรูปมันหน่อยโอ้รูปอุ้ยถ่ายรูปมันรูปนี้สวยมากเลยลูกบุ๋มขอถ่ายรูปมัน มันท่าหน้าท่านี่มันสวยมากตังตังนี่ตังนี่โอ้สวยมากเลยตัง เอาดูดู โอ้มันสวยมากเลยตังตังตังหันหน้ามาอืมตังอืมโอ้ย่านตังแล้วเบิ่งเบิ่งไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวค่ะไม่กลัวมันไม่ต้องกลัวมันโอ้ยแม่ไม่ให้มันทำอะไรหนูหรอกเชือกมันสั้นกว่าเรา เชือกมันสั้นมันไม่ถึงเฮง งั้นเฮงก็ไม่ต้องกลัวมัน แม่ถ่ายวิดีโอมาหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้อีเพิ่งโอ้ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวสลับกล้องก่อนตุ่มนี่ไงตัวที่อิจฉาอ้าว สลับกล้องให้ดูก่อน นี่ไงตัวคืออิจฉาตัวนี้นี่นี่ ดูดูดู เฮง ตอนนี้เฮงหูหลูไปเฮงญาติมันละ เฮงญาติมันเอ็ดเผื่อมองหน้ามันอีก เฮงไม่ต้องกลัวมันนะเฮงไม่ต้องกลัวมันนะแม่จะบอกเลยนะ มันอิจฉาจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นไอ้ตังมันเป็นหมาขี้อิจฉาลูก มันเห็นเฮงดูดูดู เฮงยังอยู่กับแม่อยู่อืมดูดูดูมันเป็นยังไงบ้าง บ้านใครที่หมาอิจฉานั่นนั่นนั่นพยายามจะวนเวียนมาหาเฮงละเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่านี่เขาพยายามจะมาหาเฮงเนี่ย พยายามละแต่เชือกเขาสั้นไงเพราะว่า เราล่ามเชือก อ่าสั้นให้เราล่ามเชือกให้ตังสั้นกว่าเฮงเพราะว่าตังอ่ะเขาชอบกัดเฮง เราก็เลยล่ามเชือกตังอ่ะให้สั้นกว่าเฮง เพื่อที่เวลาเขากัดเฮงเราจะได้แบบ ดึงเชือกออกมาจากกันได้แล้วก็ เฮงอ่ะ เวลาตังจะกัดมันเฮงจะได้วิ่งหนีตังได้ตังมันก็เชือกสั้นมันก็วิ่งวิ่ง วิ่งไม่ทันอ่ะอย่าบอกว่าวิ่งไม่ทันคือวิ่ง เชือกมันสั้นกว่านะมันก็ไม่ถึงเฮงประมาณนั้นเฮงก็หลบหนีได้เพราะว่ามันกัดกัดเฮงบ่อยนะดู เฮงนี่พุนไปทั้งล่างละ ก็เป็นหมาขี้อิจฉาค่ะ <laughs> ดูหมาขี้อิจฉาหวัดดี สามสาว มาอยู่บ้านสวนนะครับตอนนี้ มาอยู่บ้านสวนครับ ซัดอยู่บ่ซัดอยู่บ่คะ ซัดอยู่บ่เบิ่งดู อ่าชัดไหมคะ ชัดอยู่นะ ชัดไหมคะเออชัดอยู่ชัดอยู่ ก็ถือว่าโอเคชัดอยู่นะขอบคุณแปดดวงตานะคะ เวลาเท่าไหร่แล้ว โอ้ยสิบสองนาทีแล้วสิบสองนาทีแล้ว นะมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเฮงขึ้นนั่งใหม่แล้วแล้ว เดี๋ยวเราเอาเฮงขึ้นนั่งไปใหม่ดูซิมันจะอิจฉากันไหม มัน จ้องจะเล่นเฮง อืมอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะเอามาแล้วลูกมามามาอยู่ใกล้กันปุ๊บจะกัดหัวกันค่ะมันก็เลยต้องเชือกสั้นจะยาวมาขึ้นมาเลยไม่ให้ขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็ไม่ยอมอืมไม่ยอมละ ลุกก่อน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  ตัง ทำไมจะกัดแต่เฮงถามแค่นี้เหรอ ตังจะกัดแต่เฮงไม่ได้นะ เบิ้ง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อืม อืมอืมอืมโอ้ยติดแม่อะไรเนี่ยอะไรติดแม่นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคน เราจะให้ดูเลยนะตังยังอยู่ไหม ตังยังอยู่อยู่ เอามันเอาสลับกล้องมาหาเราก่อน เกิดการอิจฉากันอีกแล้ว นี่เพราะว่าอะไรนี่ นี่นี่นี่เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งนั่งตักเราอยู่ มันมีตัวหนึ่งนั่งตักเราอยู่นะ มันก็เลยมีตัวขี้อิจฉา อิจฉาตาร้อนเขาตัก มาก อิจฉาตัว เฮอเบิ่งเฮอเบิ่ง เฮอเบิ่งความขี้อิจฉาของเธอเดี๋ยวนะเฮ้ยพอดีแม่จะสลับกล้องได้ด้วยตรงนี้เออทำไมไว้ตรงนี้ อ่ะทีนี้เราก็สลับมาหาเราสิ เราจะเห็นว่านี่ นี่เรื่องของเรื่องคือนี่ นี่ เรื่องของเรื่องคือนี่มันก็เลยต้องมาจ้องมันมันมันก็มานั่งจ้องหน้า ใครมานั่งจ้องหน้าหนู พี่ตัง ตังมันก็มานั่งจ้องหน้าเรา เฮ้ย ตังมันก็มานั่งจ้องหน้าเรานะทุกคนทำไมมันมืดจังเลย กล้องมืดหรือว่าอะไร เอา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  โอ้ยเมื่อยโอ้ยโอ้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 ได้ยินเสียงไก่ จะดูว่าหูผึ่งพอๆกันเลย เออมันจะดูว่าหูผึ่งพอๆกันเลย ไก่มาทั้งเราลูกไม่ได้มีไก่ลูกว้าย เอาแล้ว เคนดีนี่ล่ามเชือก ถ้าไม่เลือกถ้าไม่ล่ามเชือกความบรรลัยมาเยือนเนี่ย นี่คือสาเหตุว่าทำไมน้อง ต้องโดนล่ามเชือกแล้วก็น้องต้องได้อยู่ กรงใหญ่นะคะแต่กรงน้องขนาดใหญ่เลยทำเป็นสองห้องเลยกรงน้อง นี่เสียงหมี เพราะว่า น้องเป็นนักล่า หลุดปุ๊บแถวนี้ล่าหมดทุกอย่างเลย เป็ดไก่เพื่อนบ้านไม่เว้น เป็นนักล่านะคะเป็นนักล่านะก็ต้องได้แบบล่ามเชือกยาวให้เล่นกันก่อน แล้วก็น้องเหนื่อยน้องก็ขอกรงนะคะอันนี้คือ วิธีการ แก้ไข ของ อะไรเรียกว่าอะไรวิธีการแก้ไขไม่ให้กระทบกระทั่งกับ ส่วนข้างๆนะคะ เพราะว่านักล่าเต็มนานมีเอาไดห้ามห้ามทำเฮงเด้อเฮงหนีมาเชือกมันไม่เชือกมันไม่ถึงหนูหรอกลูก เฮงหนีมาเฮงหนีมาอย่าใกล้มันหลาย ต้องรอให้มันแบบ ต้องรอให้มันหายอิจฉาก่อนถึงใกล้ บทมันจะกัดมันก็กระโดดกัดเลยนะเวลามันอิจฉาเฮงนะ สองสาวผู้ยิ่งใหญ่นะคะ สิบหกนาที ทุกคนขออนุญาตลงนะคะ ทีเนี้ยขออนุญาตลงเด้อ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ให้ดูให้ดูสองสาวเฉยๆ หมีหมีหมี อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือต้องล่ามคนละที่อีกตัวหนึ่งล่ามใกล้กันไม่ได้นะอันนั้นนะโหดจริง หลุดเชือกปุ๊บนี่กระโดดกัด สองตัวนี้ทันทีมันก็เลยต้องได้ล่ามแยกกัน ใครที่เคยเลี้ยงหมาไม่ถูกกันจะรู้ว่า ให้มันเข้าใกล้กันไม่ได้เลยนะคะ สร้างกรงก็ต้องสร้างแยกให้ หลุดปุ๊บกระโดดขย้ำหัวกันทันทีเลย อ่ะโอเคทุกคนขออนุญาตลงนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มีตังกับ อ่าพาเฮงขออนุญาตลงนะคะ สวัสดีค่ะ